วันนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องมาถ่ายนะครับ ว่าผมไปซื้อใบกะท่อมมา20 บาทนะครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ถุง20 บาทนะครับ เป็นก้านแดงนะครับ เพราะว่าเรา แถวนี้หาโพทองไม่มีนะครับ ว่าจะได้กี่ใบนะครับ นี่ครับ นะ น่าจะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ13ใบนะครับ เรานับดูที่นี่นะครับ4แล้วก็5 6 7ตรงนี้8 9 10 11 12 13 13ใบ20 บาทนะ แต่มันเป็นพวกใบอ่อนนะครับ มันเป็นใบ นะครับ ก้านแดงใบอ่อนๆแต่ก็ไม่อ่อนนะหรือมันเป็นพันธุ์สีแดงส่วนมากเคยกินแต่พวกโพทองนะครับ ตอนนี้ถูกกฎหมายนะครับตอนนี้เพราะว่ากลายเป็นของถูกกฎหมาย เขาบอกว่าสรรพคุณนะถ้ามีใบอะไรนะเป็นเม็ดๆตามกิ่งนะเขาบอกว่าเป็น ยา บำรุงกำลังของผู้ชายด้วยนะครับ กินแล้วคึกประมาณนั้นนะเจ้าของร้านที่เขาบอกนะที่มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะเขา ดูแล้วมันมีสรรพคุณนะครับ กินแล้วโด่งไม่รู้ล้มประมาณนั้นนะครับสรรพคุณที่เขาบรรยายมานะครับเขาพูดมา มันจะจริงหรือเปล่าแต่ใบแบบนั้นมันเขาบอกว่าไม่ใช่ใบที่เป็นแมลง แต่มันเป็นใบที่มันเกิดมาจาก สารของมัน แต่กิ่งนี้เหมือนกับติดโพทองมานะครับกิ่งนี้มันก้านไม่แดงน่าจะเป็นโพทองนะครับ นี่สะบัดน้ำออก แต่เราจะ ลอง ชิมเป็นใบ ก้านแดงดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้กินใบก้านแดงนั้นนะสะบัดน้ำออก นี่นะครับ20 บาท13ใบ14ใบตีให้เต็มที่ใบเล็กๆนี่ไม่รู้มันโผล่ออกมาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับใบกะท่อม20 บาทได้เยอะขนาดไหน